อารมณ์ทางตาที่รู้เรื่องรูป อ่า อารมณ์ทางหูที่รู้เรื่องเสียง อ่า อารมณ์ทางจมูกที่รู้เรื่องกลิ่นสารพัดกลิ่น ใช่ไหมแต่มันก็คือกลิ่น เรื่องของกลิ่นที่ส่งเข้ามาหรือแม้แต่เรากินข้าวสังเกตสิ เดี๋ยวรู้รสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็มรสรสเผ็ดรสจืด อืมบางทีไปกินโอ้โหนี่จืดเกินอันนี้เค็มเกินเปรี้ยวเกิน เนี่ย มั่วไปหมดเลยแต่มันก็รู้แค่อารมณ์ทางลิ้นที่รส แล้วร่างกายนี่เวลาสัมผัสนี่เต็มไหม เต็มไปหมดเลยนะร่างกายเนี่ย ร่างกายผัสสะทางร่างกายเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเคลื่อนไหว ใช่ไหมเดี๋ยวหายใจ เดี๋ยวจุกอกเดี๋ยวเจ็บท้องอุจจาระปัสสาวะอะไรพวกเนี้ย เขาเรียกว่าอ๋อนี่คือกลุ่มเนี้ยเขาก็จะรู้เงี้ย กลุ่มที่ห้า แต่สิ่งที่มาเกิดกับ เกิดกับร่างกายเนี่ยเต็มไปหมดเลย มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเนี่ยนี่ก็อีกอารมณ์หนึ่งส่วนทางใจเหมือนกันเขาก็รู้อย่างเดียวมันเป็นอารมณ์ทางใจที่ส่วนใหญ่มันก็จะคิดเรื่องอดีตบ้างอนาคตบ้างเรื่องกุศลบ้างอกุศลบ้างสารพัดเต็มไปหมดเลยแล้วกุศลก็แตกตัวไปอีกกุศลมีกี่อย่างก็เต็มไปอีก ที่แตกตัวออกไป อกุศลก็มีอีกเยอะแยะโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาอึดอัดขัดเคืองเบื่อเซ็งลังเลสงสัยนี่ก็แตกตัวออกไป ฉะนั้นเขารู้แค่หกเรื่อง หกเรื่อง แต่ในหกเรื่องเนี่ยเขาจะแตกตัวไปเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอีกทีหนึ่งมันเหมือนกับ เราเคยเห็นว่า เราเคยเห็นอะไรบางอย่างว่าที่เขามีหัวข้อเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วก็แตกไปย่อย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 ไปเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่มันรวมในเรื่องเดียวอ่ะ อันนี้เหมือนกัน แบบเนี้ย ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ไง เขาเป็นอย่างเงี้ย